ทำไมหลังจากที่เอาขนมใส่ในเตาอบแล้ว อุณหภูมิถึงตกนะครับ เราจะต้องรีบเร่งอุณหภูมิกลับมาให้มันเท่าเดิมทันทีเลยไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ต้องนะครับ เรา preheat อุณหภูมิเตาอบจนได้ที่แล้ว เอาขนมใส่เข้าไปปุ๊บ อุณหภูมิจะต้องตกลงมาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เราก็รอไปนะครับ จนกว่าอุณหภูมิมันจะกลับขึ้นมาของมันเองนะครับ เพราะว่าขนมที่เราเอาใส่เข้าไปในเตานะครับ มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิในเตานะ เพราะฉะนั้น อุณหภูมิในเตาเนี่ยก็จะตกลงมาเพราะว่าเตาสูญเสียความร้อนให้กับขนมไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเตาจะทำความร้อนกลับเข้ามาเท่าเดิมเองนะครับ พร้อมๆกับขนมที่อยู่ในเตาก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ตามอุณหภูมิเตาที่มันขึ้นมานะครับ อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไว ไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ แอท ไซน์ The Taste Catcher แล้วพบกันนะครับ